สวัสดีจ้าพี่น้องยินดีต้อนรับสู่ช่องยายไทยไทยพี่น้อง ออกมาเบิ่งหลังบ้านสักหน่อยนะคะ นี่คือ สวนของยายไทยไทยยินดีต้อนรับพี่น้องทุกคนนะคะ เสียงเครื่องบินอีกต่างหากพี่น้อง นี่คือในมุมนี้นะพี่น้องนะ โอ๊ยแดด แดดมุมนี้ มุมนี้กับมุมสูงพี่น้อง แดดดีไม่ต้องไปดีใจนะพี่น้อง เดี๋ยวฝนก็ตก <laughs> นะคะพี่น้อง จะว่างั้นว่างี้เลยพี่น้องวางกล้อง นะคะ โซ่ไปเอาหมวกมาแล้วพี่น้องเห็นไหมคะ เห็นไหมพี่น้องอย่าไปดีใจกับมันนะแดดอ่ะ เขาหลอก แป๊บเดียวแหละเดี๋ยวเขาก็หายไปอีกนะพี่น้อง เพราะว่าบรรยากาศ ดูจากท้องฟ้าแล้วนะพี่น้องดูดิ ท้องฟ้าก็โอเคนะพี่น้องเดี๋ยวก็แดด เดี๋ยวก็ฝน แต่วันนี้ ให้ดูก่อน นี่คือมุมนี้พี่น้อง มุมนี้ที่ นี่ต้นเชอรี่นะคะ ต้นเชอรี่ อันนี้แบบตอนแล้วนะพี่น้องนะ เขากำลังออกลูกพี่น้อง ให้ดูเห็นไหมคะกำลังออกลูก นี่เด้อนี่นะ นี่นะคะกำลังออกลูก ถามว่าได้กินไหมได้กินค่ะ ได้กินค่ะ ถามว่าได้กินไหมได้กิน ปีที่แล้วก็ได้กินอยู่ ไม่เยอะเพราะว่าเขาตอนเนาะแล้วยังมันเรามาใส่กระถาง เล็กๆพี่น้องมันก็พอได้กินอยู่ นะคะนี่ก็คือจะดอก ที่กำลังจะเบ่งบานแต่ว่า รอแสงแดดพี่น้อง ส่วนทางนี้ ก็จะเป็นของผัก ประเภทของกินพี่น้อง ของกิน ดอกไม้นิดนึงผสมผสานพี่น้อง ปลูกแบบผสมผสานพี่น้องจ๋า ปลูกแบบผสมผสานพอได้กินพี่น้องเห็นไหมมืดไหมแกพี่น้อง ปลูกแบบผสมผสานพอได้กินพี่น้องจ๋าก็นิดๆหน่อยๆนะพี่น้องเนาะ มีทั้งดอกไม้มีของกิน พื้นที่น้อยแต่ก็โอเคพี่น้อง สำหรับยายไทยโอเคนะคะพี่น้องเห็นไหม <laughs> แดดหรือฝนก็ช่างมันพี่น้อง ขอแต่เพียงให้เราได้กิน ขอแต่เพียงให้เราได้กินนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวก็แดด โอเคค่ะพี่น้องดูแลรักษาสุขภาพนะคะ กับสวนยายไทยไทยพี่น้อง อัปเดตสถานการณ์ล่าสุดเด้อพี่น้องเด้อ กดไลค์กดซับตะไคร้ไว้มากิ่งให้ยายหน่อยเด้อพี่น้องจ๋า ในมุมสูง ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะพี่น้อง แวะมาเที่ยวบ้านยายไทยไทยบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ